อะไรอะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ โอ้
โอ้ย
ยเฉียบดิ เมื่อกี้ตีน่ารู้เมื่อกี้รู้เลยจะตีผม
สวัสดีค่ะแนนนะคะจากเต็นท์ เคเอสบี ออโต้คาร์ค่ะ
สวัสดีครับผมเซลบอสจากเต็นท์เคสบีออโต้คาร์นะครับ
วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะคะ แล้วก็
ปลอดโปร่ง
ลมกระโชกนิดหน่อยนะคะ
โล่ง
โล่งโล่งนี่หมายถึงอากาศ
สมองโล่งครับ เริ่มง่วงครับผม สวัสดีวันนี้วันอาทิตย์นะครับดูไลฟ์สดกันไปนะครับกินข้าวกันไปช่วงเที่ยงกว่าๆนะครับ
จริงๆแล้ววันนี้น่าจะเป็นวันเที่ยวนะคะ
ใช่ครับใช่พี่
แล้วเราทำงานทำไม
มาดิปิดดิขออนุญาตจบเท่านี้นะครับ
ปิดเลยไหมคะ
เราเล่นนะครับผม วันนี้ครับนี่ครับ กุญแจ 2 ดอก
อะไรคะ
กุญแจคีเลต
ปกติมี3นะคะ
อะไรฮะกุญแจหรืออะไรฮะ ประมาณนี้นะครับ
กุญแจบ้านนะคะ
วันนี้นะครับทักทายกันในช่วงเที่ยงกว่าๆนะครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับเราไลฟ์สดกันทุกวันสวัสดีชาว Facebook TikTok YouTube ด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีแฟน KSB Auto Car นะคะ
ครับผมเต็นท์ของเรานะครับอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีธัญบุรีของแปะ ธัญบุรีของแปดนะครับ ชื่อเต็นท์นะครับเต็นท์เคสบีออโต้คาร์นะครับสาขาที่2นะครับเต็นท์แรกจะเป็นเต็นท์รักออโต้คาร์นะครับ อยู่ตรงใกล้ๆกันครับอยู่ไม่ไกลกันครับถ้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกจะ อยู่คลอง9นะครับอยู่เชิญตรงคลอง9แล้วก็ชิดซ้ายไว้ขึ้นสะพานแรกนะครับก่อนถึงปั๊มพีทีนะครับ ขึ้นสะพานแรกลงไปปุ๊บจะเจอเต็นท์แรกก่อนครับเป็นเต็นท์รักนะครับพอตรงจากเต็นท์รักมาปุ๊บอีกนิดนึงก็จะถึงเต็นท์เคสบีออโต้คาร์แล้วนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะเดี๋ยวจะให้แอดมินแตงกวานะคะส่ง location ให้เนาะของเรา
ใช่ครับ
ระลึกไว้เสมอว่าอยู่ริมคลองนะคะอยู่ฝั่งคลองนะคะทางไปรังสิตนะคะถ้าลูกค้ามาเส้นนี้เราเรียกว่ารังสิตนครนายกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
สำหรับวันนี้เนาะพี่บอสจะพาไปรีวิวนะคะเป็นตัวรถยนต์อีโก้คาร์นะคะปี 14 สวยๆคันนี้สีบรอนซ์เงินสีเดิมนะคะผ่อนบอกได้เลยต่ำเตี้ยเลี่ยดินอีกแล้วนะคะผ่อน คุณภาพนางฟ้านะคะราคายาจกค่ะเดี๋ยวให้พี่บอสพาไปดูเนาะ
ครับผม โหมดอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยครับมาพบกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับคันนี้เป็นเก๋งมิตซูบิชิ
ค่ะ มิตซูบิชิ
อ๋อโอเค คันนี้เป็น ทรง4ประตูไม่ทรงซีดานนะครับคันนี้นะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับคันนี้นะครับเป็นมิตซูบิชิมิราจนะครับ
5 ประตู
เป็นปี 14 ตัวท็อปสุดของโรงงานนะครับตัวนี้เป็นตัว GLS นะครับย้ำอีกทีนะครับคันนี้นะครับ มองจากกล้องตรงนี้จะเป็นถ้าเป็นสีนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินใช่ไหมครับพี่แนน
ใช่ค่ะสีบรอนซ์เงินค่ะ
สีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้นะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะครับ ย้ำอีกทีปี 14 ตัวท็อปสุดตัว GLS นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับ มาที่ด้านหน้าเลยดีกว่าครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟ multi-reflector นะครับ เป็นหลอดไฟไฮโดรเจนมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มีที่ระบายอากาศด้านล่างมาให้นะครับ คันนี้ยังเป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัด เดี๋ยวโอน ย้ายเข้าให้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ มีโลโก้มิตซูบิชิอยู่ครบนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างครับผม แล้วก็มีชุดแต่งของเขานะครับ ตรงนี้คล้ายๆสเกิร์ตนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นชุดของเขาเลยนะครับ คือมาทั้งชุดด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ตัวท็อปนะครับทั้งเป็นทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ ด้านข้างครับมาพร้อมด้วย ล้อแม็ก อัลลอยนะครับ ขอบ 14 นะครับ สเปคยาง 18565 นะครับถ่ายดูได้เลยครับ 18565 ขอบ 14 นะครับ ยางเป็นปีใหม่แล้วเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ เป็นปี 20 นะครับ คันนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวที่แก้มนะครับ ด้านซ้ายและก็ขวานะครับ กระจกนะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ มือเปิดประตูตรงนี้นะครับ สีเดียวกับตัวรถคือสีบรอนซ์เงินนะครับ มีช่องเสียบกุญแจไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ฟิล์มเราติดให้แล้วนะครับ สีเดิมไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ คันนี้ครับรองรับน้ำมันด้วย E20 นะครับ 91 95 E10 นะครับคันนี้นะครับ รองรับเรียบร้อยนะครับ มาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังมาพร้อมด้วยไฟโคมดำนะครับคันนี้กันรอยอย่างดีไฟด้านหลังนะครับ โคมดำนะครับ มีไฟเบรกดวงที่3มาให้มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะครับ แล้วก็มีโลโก้มิตซูบิชิอยู่ครบนะครับ แล้วก็ มีตาโลโก้มิตซู มิราจอยู่ครบนะครับคันนี้นะครับ ด้านหลังถือว่าสวยครับ ด้านหลังนะครับ ถือว่า body เขาสร้างมาสวยมากนะครับ นี่นะครับ ภายในด้านหลังนะครับ ถือว่ากว้างนะครับเบาะพับได้นะครับคันนี้นะครับ เบาะพับได้นะ สามารถพับลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเพียงแค่ดึงตรงนี้ครับ นี่ครับ ดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้นะครับ ถือว่าเก็บของกว้างสะดวกสบายรถ คันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ เม็ดอาร์ตเดิมครับ ข้างหลังไล่ดูได้เลยนะ ทุกอย่างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อ เรารับประกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ ว่ารถเดิมหรือไม่เดิมนะครับคันนี้รับประกันนะครับ รถสวยมากนะครับ ขออนุญาตครับ ตรงนี้นะครับเป็นชุดแต่งของเขาไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้นะครับ ติดหมดนะครับไล่ฝ้ามีมาให้ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ขออนุญาตปรับเบาะขึ้นนะครับ ครับด้านในครับ มาที่กระจกไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็นดัมนะย้ำอีกทีนะครับคันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ถือว่าสวยครับคันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาที่คนนั่งด้านหน้าตัวรถนะครับ มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น กระจกไฟฟ้านะครับ4บานนะครับขึ้นลงไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ง่าย ๆนะครับ สะดวกสบายมากคันนี้เป็นระบบ คันนี้นะครับเป็นระบบ push start นะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้1ลูกนะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายได้เกียร์ออโต้มานะครับคันนี้นะครับ ถือว่าสวยครับสภาพอยู่ในสภาพ 100% เลยนะครับ ทุกอย่างเราทำความสะอาดให้คอนโซลไม่มีแตกหักหรือชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ เราดูแลให้อย่างดีนะครับคันนี้นะครับ เป็นแอร์ยังปรับเป็น manual อยู่นะครับคันนี้นะครับยังปรับด้วยมืออยู่เนาะไม่ใช่แอร์ออโต้หรือแอร์ไฟฟ้านะครับ แต่มีแอร์แบ็กมาให้2ลูกนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่แสนต้นๆนะครับคันนี้นะครับ ถือว่าสวยมากคันนี้นะครับรถปี 14 ได้ตัวท็อปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ภาษีพรบเราต่อให้นะครับ ดูห้องเครื่องครับ เดิมไม่เดิมดูได้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเก๋งมิตซูบิชินะครับ เครื่อง 1,200 ซีซีนะครับ ตัว GLS นะครับ ย้ำอีกทีตัว GLS ปี 14 นะครับ ท็อปสุดของโรงงานนะครับ เครื่อง 3 สูบ 12 วาล์ว 78 แรงม้านะครับคันนี้นะครับ เป็น ประหยัดน้ำมันมาก เป็นโหมดอีโคคาร์นะครับ แบตเตอรี่เราเบิกให้ใหม่เป็นของ 3K แบตเตอรี่นะครับ เม็ดอาร์ตเดิมฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ เครื่องหมายอยู่ครบนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้ตรงนี้คือแอร์แบ็กนะครับ คานหน้าเดิมเม็ดอาร์ตเดิมน็อตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบนะครับ เดินนิ่งมากนะครับ เครื่อง3สูบจะเดินประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยครับรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ออกรถวันนี้ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเต็มถังนะครับ ตรงนี้เราแถมให้ลูกค้าไปนะครับ จนถึงสิ้นเดือนนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อไม่มีแน่นอนนะครับ ขออนุญาตเก็บรถครับแล้วเดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถอีโก้คาร์คันนี้นะคะสวยๆคันนี้ปี 14 นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกรุ่นรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้พี่บอสพาไปดูรีวิวนะคะออปชั่นรถเนาะรถคันนี้นะคะมิตซูบิ มิราจนะคะ 1.2 GLS นะคะ ปี 14 เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 215,000 บาทค่ะ เล่นคนเดียวนะคะ วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 215,000 บาทนะคะสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีการจัด คำนวณ ค่างวดคร่าวๆนะคะ 6 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 4,469 บาทนะคะ ถ้า 7 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 4,001 นะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ลูกค้าจะผ่อนไปหลักสี่นะคะ ก็คือหลัก 4,000 ต้นๆถึง 4,000 กลางนะคะ แล้วแต่ปีที่ลูกค้าเลือกนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะพี่บอส ก็ยังมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้ 1 ปีเต็ม
ใช่ครับคันนี้
โปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้างคะสำหรับรถยนต์ที่ผ่อน 4,000
นะครับโปรโมชั่นจากทางเต็นท์เลยนะครับโดยเฉพาะนะครับรับประกันโดยเฉพาะเครื่องเกียร์กล่อง1ปี10,000 กิโลช่วงล่างแอร์1เดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รถเราจะระบุในสัญญาให้อย่างดีนะครับว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อไม่มีแน่นอน
ค่ะ
ออกรถวันนี้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับบริการส่งมอบรถฟรีผลผ่านจัดการให้
ทิ้ง แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะคะ มีกุญแจให้2ดอกด้วยนะคะเป็น
นี่นะครับ
สตาร์ทนะคะ บอกได้เลยว่าสวยๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
ผ่อน4,000แบบนี้รถใหม่ๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้ต่างหากด้วยนะคะ
ครับผม
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทิ้งเบอร์ไว้ให้กับแอดมินนะคะ
ทิ้งเบอร์
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะและทีมงานนะคะ โทรหานะคะ สอบถามนะคะ ปรึกษากันได้นะคะผู้ซื้อเนี่ยเครดิตยังไงเนาะอันนี้เรามาสอบถามกันได้นะคะ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจในเรื่องของเครดิตนะคะ
ครับผม
การเซ็นเครดิตของการเซ็นของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปเก็บค่าใช้จ่ายเนาะลูกค้าสามารถแบบถ้าลูกค้ามั่นใจแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยก็เขาไปเซ็นเอกสาร
ใช่ครับแต่เบื้องต้นนะครับเราจะคุยเคสกับเซลล์ก่อนถ้าลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้แอดมินจะส่งเบอร์ให้เซลล์
เนาะ ค่ะ
เซลล์จะคัดกรองลูกค้าก่อนว่าจะไปไฟแนนซ์ไหนได้ถ้าลูกค้าต้องการฟรีดาวน์เราจะลงไฟแนนซ์ไหนได้นะครับก่อนที่ลูกค้าเซ็นของเราจะไม่ให้เซ็นก่อนเพื่อที่จะรักษาเครดิตลูกค้าไว้
ค่ะ
นะครับการขอสินเชื่อไม่ว่าขอสินเชื่อใน LINE BK ขอสินเชื่อออมสินทุกอย่างขึ้นบูโรหมดนะครับผมย้ำอีกทีนะครับขอหลายๆแท็กสามารถ มาซื้อรถได้แต่ต้องคุยอีกทีว่าลูกค้าขอแล้วผ่านไหมขอไม่ผ่านติดเนื่องด้วยอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือประมาณนี้นะครับ
เพิ่งจะซื้อบ้านนะคะเพิ่งจะเปิดเครดิตไปนะคะยังไงนะคะ
ใช่ครับ
เรามาคุยกันได้ ยังไม่แน่ใจนะคะคลุมเครือเนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะคะ เราไม่เก็บค่าใช้จ่ายในการปรึกษาเนาะมาคุยกันได้นะคะ
ครับผม ใช่ครับเราอยากให้ลูกค้าได้รถนะครับ
ค่ะ
บอกหมดเราย้ำอีกทีได้รถใช้แน่นอนนะครับตรงนี้นะครับขอแค่ไม่โกหกกันเนาะเพราะว่าทุกอย่างการ
ค่ะ
ตรวจเครดิตการเช็คเครดิตทุกอย่างมันขึ้นหมดอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับเสียบบัตรประชาชนมันขึ้นหมดอยู่แล้วนะครับว่าลูกค้าติดแท็กซิ่งติดคืนรถติดอะไรมาบ้างอย่างนี้นะครับไปขอสินเชื่อมาไหมเคยขอมาแล้วทุกอย่างขึ้นหมดนะครับย้ำอีกที
ค่ะ
ถ้าลูกค้าบอกหมดเราสามารถโยกไฟแนนซ์ไปให้ไฟแนนซ์นั้นได้นะครับค้ำรถคืนรถซื้อรถกู้ร่วมทุกอย่างแจ้งได้นะครับเราสามารถมีทางออกให้ลูกค้าเนาะพี่แนนเนาะ
ค่ะ ใช่
คันนี้รับประกันฟิกแมนได้ไหมพี่แนน
คันนี้รับประกันฟิกแมนได้ไหมได้นะคะ
ได้
เดี๋ยวเราจะให้ทางฟิกแมนเนี่ยคือเขามาเช็คให้อีกทีหนึ่งการซื้อของลูกค้าเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าฟิกแมนและไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็สกรีนรถถึง
ใช่ครับ
สองชั้นนะคะ ก่อนที่จะถึงลูกค้าที่ไฟแนนซ์เนาะ
คืออย่างนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังรถเนี่ย ทางที่เรารับเข้ามาเราก็เราดูอยู่แล้วเรารับประกันอยู่แล้วตรงนั้นเรารับประกันให้ลูกค้าอยู่แล้ว
อ่า
เราก็ดูก่อนที่รถเราจะมาตั้งขายส่วนฟิกแมนที่เรารับประกันเนี่ยบริการเนี่ย179รายการเนี่ยตีว่า180รายการนะครับเขาก็จะมาตรวจรถเราอีกทีหนึ่งตรวจเพื่อว่าอะไรนะครับตรวจเพื่อว่ารถเราได้มาตรฐานไหมเข้าเกณฑ์ของเขาไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สามารถรับประกันของเขาได้ไหมนะครับเพียงแค่สมมติเนี่ยบางทีรถนะครับรถเรายังไม่พร้อมสมมตินะพี่บางคันก็เป็นนะที่เต็นท์เราบางทีลืมเปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำหม้อน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายเป็นสีเขียวหรือสีชมพูอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอาเลยนะเขาไม่นี่เลยนะครับความที่เขาแบบ
ใช่ค่ะ
ดูรถดูทุกอย่างหมดนะครับช่วงลงช่วงล่างท่ออะไรเขาดูหมดดูที่เกี่ยวรถเขาคือเขาดูหมดนะครับตรงนี้คือเราไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ
ทางเรารับประกันเต็มที่นะครับเครดิตดีฟรีดาวออกรถ0 บาทนะครับ
ค่ะแถมน้ำมันเต็มถังเลยนะคะถึงสิ้นเดือนนี้
ใช่ครับ
ฝาก KSB ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็เรื่องการออกรถนะครับถามลูกค้าลูกค้าถามกันมาเยอะผมไม่มีเครดิตหนูไม่มีเครดิตออกรถได้ไหมออกได้ไหมครับพี่แนน
ค่ะ ออกได้ค่ะ ออกได้ค่ะ ประวัติใสนะคะ ออกรถได้นะคะ มาคุยกันนะคะว่าอาชีพอะไร ถ้าอาชีพอิสระนะคะ อาจจะต้องใช้เงินดาวน์หน่อยเนาะ ถ้าอาชีพเป็นพนักงานประจำรับเงินสดหรือประกันสังคมนะคะ อันนี้เข้าเกณฑ์เป็นพนักงานประจำก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แต่ละอาชีพนะคะ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เดี๋ยวมาคุยกันได้
ใช่ครับคือจะเป็นอย่างนี้ครับพี่อธิบายนิดนึงนะครับในระหว่างเวลายังไม่ได้เนาะตรงนี้นะครับคือว่ารถเนี่ยราคาสมมติคันนี้ขายอยู่เท่าไหร่นะครับพี่แนน
คันนี้ขายอยู่ที่215ค่ะ215,000 บาทนะคะ
215,000
ค่ะ
สมมุติว่าผมไปไฟแนนซ์แบงค์หนึ่ง
ค่ะ
จัดได้300,000
ค่ะ
นะครับลูกค้าไม่มีเครดิตประวัติใส่ก็อยู่ประมาณ90-80%
ค่ะ
ประมาณนี้นะพี่เบื้องต้นนะเราก็จะเอา 80% เนี่ยครับไปคูณกับราคากลางแล้วกดเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
อันนี้คือที่ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณนี้ถ้าลูกค้า ได้ยอดเกินราคา 215,000 มันก็จัดได้ฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับคือต้องดูราคากลางแล้วก็ต้องดูเครดิตลูกค้าด้วย นะครับประมาณนี้ครับ
แต่ถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์เข้ามาบอกเลยว่ายอดจัดมันก็จะน้อยลงถ้ายอดจัดน้อยลงลูกค้าได้ลดแล้วก็ได้ผ่อนถูกลงค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าลูกค้าใช้เงินดาวน์อันนี้ก็คือมันไม่ได้ไปไหนเนาะเงินดาวน์มันก็จะไปลดตัวรถนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับดอกเบี้ยเราสู้ได้ทุกไฟแนนซ์นะครับเราสามารถสู้ได้ทุกเต็นท์เหมือนกันนะครับตรงนี้เรามีดอกเบี้ยคือดอกเบี้ยหลักการมือสองจะคล้ายๆกันนะครับตรงนี้นะย้ำอีกทีหลักการมือสองคล้ายกันนะครับแต่ว่าดอกเบี้ยจะขึ้นอยู่ที่เครดิตของลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษจะผ่อนได้แค่4
ค่ะ
ปี3 ปีอันนั้นแล้วแต่ลูกค้าถ้าลูกค้ามีเงินแบบว่ารู้ว่าภาระตัวเองพอเนาะพี่เนาะสามารถเราจัดการให้ได้ย้ำอีกทีนะครับเต็นท์ของเราอยู่ที่ไหนครับพี่แนน
เต็นท์ของเรานะคะอยู่คลอง8ธัญบุรีนะคะ เส้นรังสิตนครนายกนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะฝากเต็นท์ KSB ไว้ด้วยนะค
ครับผม ครับผมสนใจคันไหนติดต่อทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะครับ กดติดตามเพจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลล์บอสครับ
เซลแนนค่ะ
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ